ຊີ້ຊາ ແຮັບປີ້ຈະມາເວົ້າເປັນ 1 2 3 4 5 6 7 ເປັນຂໍ້ໆໄປ ແຕ່ຈະເປັນຄວາມຄິດສ່ວນໂຕ. ອັນນີ້ເວົ້າຢ້ຳກ່ອນວ່າຄວາມຄິດເຫັນສ່ວນໂຕ ບໍ່ກ່ຽວກັບຝ່າຍໃດ ບໍ່ກ່ຽວກັບໃຜ ແລ້ວກະເປັນພຽງຄົນໜຶ່ງທີ່ຮ່ວມອຸດົມການວ່າຢາກຊ່ວຍແກ້ໄຂເນາະ ແຕ່ວ່າຜິດຖືກຫຍັງກໍຂໍໂທດໄວ້ກ່ອນ. ຈັ່ງຊີ້ ຫົວຂໍ້ໂຕທີ່ວ່າເຊບເງິນກີບນະ ແຮັຊແທັກເຊບກີບລາວເນາະ. ໜຶ່ງ ເຮັດແບບນີ້ຊ່ວຍຫຍັງປະເທດໄດ້ແດ່? ສອງ ຮັບເງິນຕາໃນເຣດຕ່ຳເກີນຈິງ ເອົາປຽບນັກທ່ອງທ່ຽວຕົວະ. ສາມ ໂພສແບບນີ້ຮ້ານອັດຕາແລກປ່ຽນຍິ້ມກິນເລີຍ. ສີ່ ຄັນຊິຮັບເຣດຖືກກໍປັບລາຄາເຄື່ອງໃຫ້ຖືກແດ່ເດີ. ຫ້າ ຮ້ານໃຫຍ່ໆ ບໍລິສັດຫຼາຍບ່ອນຍັງຮັບເງິນຕາຕ່າງປະເທດຢູ່ ບໍ່ຮັບກີບມັນກໍຄືເກົ່າ. ຫົກ ທະນາຄານກໍບໍ່ໃຫ້ແລກ ກໍຄຸມບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າ. ເຈັດ ຄົນທີ່ມີປັນຍາສະຫຼາດແຕ່ເວົ້າ ເວົ້າໃຫ້ພວກເຮົານີ້ນະ ພວກທີ່ອອກມາເວົ້ານີ້ນະ ວ່າໂພສລົນນະລົງນີ້ວ່າມີພວກວ່າມີປັນຍານຸ້ມນິ້ມ ທຳທ່າເຮັດດີວ່າຊ່ວຍປະເທດຊາດ ແຕ່ຄວາມເປັນຈິງກຳລັງເອົາປຽບ ກົດຂີ່ ແລະ ຫາກຳໄລໃຫ້ຕົວເອງ ເພາະແລກເຣດທີ່ຕ່ຳກວ່າທະນາຄານ. ເວົ້າວ່າຮັບແຕ່ເງິນກີບ ແຕ່ຖ້າຊິຈ່າຍເງິນຕາແມ່ນໃຫ້ໄລ່ຕ່ຳຊ້ຳເອົາປຽບ. ຈະອະທິບາຍໄປເດີ ຕາມຄວາມເຂົ້າໃຈເລີຍເນາະ. ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ເຮັດແບບນີ້ຊ່ວຍຫຍັງປະເທດໄດ້ແດ່? ບໍ່ຮູ້ດອກວ່າຊ່ວຍຫຍັງໄດ້ແດ່ ແຕ່ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍໃຫ້ປະກາດວ່າເຮົາເອງນະບໍ່ຢາກຢູ່ໃນຈຸດເກົ່າ ເຮົາຢາກມີການທີ່ຈະເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້ໃຫ້ມັນຫຼຸດພົ້ນຈາກໂຕນີ້. ເຮົາໂພສປະມານວ່າເຮົາກໍເປັນໜຶ່ງສຽງເດີ ພ້ອມຊັບພອດທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ປະເທດຊາດມັນແກ້ໄຂຈຸດທີ່ມັນຕົກຕ່ຳຢູ່ຕອນນີ້ໄດ້. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊ່ອຍຫຍັງໄດ້ດອກ ແຕ່ກໍປະມານວ່າເປັນໜຶ່ງເດີ. ສອງ ຮັບເງິນຕາເຣດຕ່ຳເກີນຈິງ ເອົາປຽບນັກທ່ອງທ່ຽວ. ອ້າວ ນັກທ່ອງທ່ຽວປະເທດໃດທີ່ຈະມາທ່ຽວປະເທດ ຊິໄປປະເທດໃດໜຶ່ງກໍຕ້ອງສຶກສາວ່າເງິນເຂົາແມ່ນໃຊ້ຈັ່ງໃດແມ່ນບໍ່ລະ ແລ້ວກໍໄປແລກບ່ອນທີ່ເຂົາໃຫ້ແລກ.
ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นคลิปของสาวลาวคนหนึ่งนะครับ เธอก็ได้ออกมาพูดเตือนสตินะครับ คนลาวด้วยกัน คือเธอก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆ ตามมุมมองของเธอนะครับ ซึ่งตอนนี้ลาวนั้นมีนโยบายแบนเงินตราต่างประเทศนะครับ คือใครจะไปเที่ยวลาวเนี่ย ต้องใช้เงินกีบเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายสิ่งของต่างๆ คือคุณต้องใช้เงินกีบเท่านั้นในการจับจ่ายใช้สอย ไม่สามารถที่จะเอาเงินตราต่างประเทศไปได้ เอาไปใช้จ่ายได้นะครับ คือถ้าจะเอาเงินตราต่างประเทศไปเที่ยวลาวเนี่ย ก็ต้องไปแลกเป็นเงินกีบก่อนนะครับ ก็ต้องเอาไปแลกเป็นเงินกีบก่อน ยิ่งตอนนี้สภาวะนักท่องเที่ยวจากฝั่งไทยไปเที่ยวลาวก็มีน้อยนะครับ และต่างจาก แล้วก็ทางโซนยุโรป โซนอเมริกานี่ก็เข้าไปเที่ยวลาวนี่ก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนมากกว่านะครับ น่าจะเป็นจากจีนมากกว่า คือเธอก็ให้สติคือเตือนสติว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะทำแบบนี้นะครับ คือเอาเข้าจริงนะครับ ผมมองว่าถ้าลาวไม่มีเงินตราต่างประเทศเข้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจเนี่ย ไม่มีเงินตราต่างประเทศเก็บไว้ในคลังของตัวเองเนี่ยลาวก็ไม่สามารถที่จะไปใช้หนี้ต่างประเทศได้นะครับ คือผมมองในมุมมองของผมนะครับ คือเรื่องราวความเป็นจริงนั้นก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะมองในมุมมองของผมนะครับ คือลาวเนี่ยเขาเป็นหนี้เยอะนะครับ โดยเฉพาะจีนนะครับ และลาวไม่มีสินค้าอะไรส่งออกเป็นหลักนะครับ อย่างที่มีที่ผมเข้าใจตอนนี้ก็น่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าที่ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆว่าสินค้าส่งออกนะครับ ส่งออกหลักเลยของลาวตอนนี้นะครับ และลาวก็เป็นประเทศปิดไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ การที่ลาวแบนเงินกีบนั้นก็มีผลกระทบนะครับ มันก็มีผลกระทบอยู่ในลาวอยู่แล้วนะครับ คือว่าง่ายๆนะ ถ้ามองในมุมมองของผมเขาก็พยายามที่จะแบนเงินบาทแหละ ไม่อยากให้ใช้เงินบาทนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแคมเปญแบบนี้นะครับ คอนเทนต์แบบนี้จะใช้ได้นานสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนละมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็มีคนที่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมจะมองว่าคนที่เห็นด้วยนั้นอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำไป และก็เคยมีคอนเทนต์นะครับว่าให้คนลาวใช้เงินกีบแทนให้คนลาวใช้เงินหยวนแทนนะครับเงินหยวนของจีนนะครับ เป็นเงินตราที่จับจ่ายซื้อของในลาวได้นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจีนนั้นเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของลาวนะครับ ก็ทำให้ คือก็เหมือนกับว่าจีนมีอภิสิทธิ์อะไรหลายอย่างในลาวนะครับ ในตอนนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของสาวลาวคนหนึ่งนะครับ ที่เธอได้ออกมาเตือนสติคนลาวด้วยกันเองนะครับ คือการวิเคราะห์การบรรยายของผมในคลิปนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไป หรือข้อมูลอะไรมันไม่ตรงนี่ผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แค่ผมอยากจะเสนอมุมมองว่าการกระทำแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้แคมเปญแบบนี้ที่บอกว่าแบนเงินตราต่างประเทศนั้น คนลาวบางคนเขาไม่เห็นด้วยนะครับ อย่างสาวลาวคนนี้เธอก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆ ให้คนลาวด้วยกันฟัง ที่จริงแล้วมันยาวกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ตัดเอาเฉพาะช่วงที่มันสำคัญเท่านั้นเองนะครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ